เอาใหม่
ลองถ่ายดูแล้ว
ลืมอ่ะ ฮะ ไม่ใช่ ขออนุญาต
อ๋อมันมืดใช่ไหม
ไม่ใช่เมย์ เมย์
มันจะมืดหน่อย เขาบอกว่ามันมืดอะครับทำยังไงดี
นอกจากถ้าพี่อยู่ตรงนั้นพี่เปิดแฟลช
เอานั่นแหละเอานั่นแหละพี่ชาเอาเลย มีแสงดีกว่าไม่มีแสง
อุ้ย ต้องเปิดกี่เครื่อง
ขอโทษ
ได้เปิดหรอ
ไม่แต่ถ้าเปิดแฟลช
เปิดแฟลชได้ลองดู
แฟนค่ะเปิดแฟลชแล้ว
มันจะเข้าตาน้องไหม
ตรงนี้ปะได้ปะไม่ได้ไม่ได้
ที่หนู
มันอาจจะมืดหน่อยอ่ะเพราะว่าข้างนอกไฟมันไม่มีไฟ
พี่ นี่ไง
พี่เขาต้องตามเรา พี่เขาจะเมื่อยนะ พี่เขาใจดี
ไม่มัน พี่เขาบอกว่าเปิดนาน
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้เตรียมไฟมาเราก็ไม่รู้ว่าจะมืด
ไฟได้มา
เฮ้ยข้างหลังให้เขาเข้าข้างใน
ทำไมไม่กินครับ
ขอโทษนะคะทุกคน
เรารวมคนเหรอ จริงเหรอ
จริง
ไม่มีไฟ
วันนี้มันอาจจะมืดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าไฟมันไม่มี
เลี้ยงว่าพ่อค้าเนี่ยเลี้ยงผมไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาถือปืนหนักกว่านี้ก็เลยบอกว่าดีเลยถือปืน
ไม่เจอกันตั้งนานถามได้นะมีอะไรอยากถาม
มันต้องส่องข้างหน้าปะ เอาข้างหลังเหรอ
อ๋อตั้งกับข้างล่าง
คุณเล่น
มันต้องตั้งสอง
คุณเล่น
โอเค
งั้นน้องเดินก็ต้องตั้งไว้ข้างหลัง
พี่มิ้งมันต้องหักปะ มันหักได้ปะเออแล้วก็ตั้ง วางไว้ข้างหน้าเนาะ
ขาวเลยทีนี้
วางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้เลยเออ เมย์วางไว้เลยเมย์วางไว้เลย
วางไม่ได้อ่ะ
อันนี้วางไม่ได้เหรอ
ครับผมครับ ใครอยากถามอะไรไหมครับถามได้นะครับ
สปอยงานนี้
190 286 แล้วเลือดอ่ะไม่เอา แค่นั้นเลย
แสงมันอาจจะไม่ได้สว่างมากนะทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนเจอน้อง
ที่ไหนอ่ะ อ้าว ไม่รู้ ไม่รู้สักเรื่องไม่รู้ครับผมจะแบบว่าเคลียร์สมองทุกวัน เดี๋ยวผมก่อนว่าติด
พี่บินไปเปล่า
ไปเปล่า ผมไม่ไป ไม่ไปไหนไม่ไปวันเกิดแล้วทำไมไม่ไปวันเกิดนี้ ผมไม่ไป ต้องไป เพราะว่า โอเคเลยต้องไปนะ เดี๋ยวตรงโน้นเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปเนาะมันจะได้ไม่กินทั่วโอเคนะครับ แป๊บนึงนะ
แผลที่มือน้องเหรอ
1 2
เดี๋ยวลองถามดูนะคะ
ไม่ผมมากกว่าไหร่ ครับ ได้เดี๋ยวผมต้องผมว่า มันให้อยู่ที่สถานที่ด้วยมั้งครับ แก้วเดี๋ยวกลับไปบ้านเอาแก้วมาให้เลยนะครับ ตอนนี้เจ้า น่ารัก
เอ็นดู
เราจะมา สรุปว่าให้ เขาบอกว่าให้ spoil fan meet หน่อยว่ามีอะไรบ้าง มี special guest ครับผมมีทุกคนที่ไม่มี นี่ครับเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเอ้าเราเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยเอ้าก็มีชอบบอกแบบมีวันเกิดต้องมี ใช่ ได้ครับเดี๋ยวผมเดินไปนะ ผมเดินไปเลยนะ ครับ ครับผม ได้แล้วเนี่ย
ถ่ายน้อง ถ่ายเขา
อยากถามอะไรไหมอ่ะอยากถาม แม่กลับรอบด้วย แม่มัน
โทษนะโทษนะ
ทำไมใช้พี่เพหนูขนาดนั้นพี่มึงก็เหมือนตุน
ทำยังไงให้เห็นข้างหน้า
พี่แพรพูดว่า
ต้องให้เลออนแต่ตอนนั้นต้องให้เลออนมาสองคน
ฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วดูแลอย่างดีครับ
ขอนั่งด้วยคนนะคะ
อันนี้โดนเตาอบ สงสารเตาอบ ฮะ ทุกท่านจังเลย
ติดไหม ติดที่ไหม ไม่ติดเนาะ
อะไรนะครับ
บังไหม
จบแล้ว
เข้าเฟรมใครไหมอะขอโทษนะ
You are so cute คำไหนแปลว่าน่ารัก
อยู่ ก็เคยเห็นแล้วอ่ะ You are so cute cute ครับ ถามได้นะถามได้นะ ชีห้ามนิ่งนะ ชีต้องแบบเสิร์ฟตอนเนี้ยชีเสิร์ฟ เข้าใจเหรอ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีตีชีเหวี่ยงชีบล็อกชีส่งปึ้งหนามปั้งคนดู get
เออ หันมาทางนี้ด้วยลูก
เปลี่ยนท่า เก่งมากอ๋อ support ผู้หญิงทีหนึ่งได้นะครับ โอ้มันเออนะรอบเดียว support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้นะ support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ สามรอบ ไปไม่ไปเล่นที่เขาไงไปเล่นที่เราสามรอบแล้ว10 รอบก็ได้ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงาน
วันนี้ใครไปทำงานมาบ้างครับ โอ้โห เก่งมากเก่งมากครับ สู้ๆนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับผม สู้ๆนะครับ
อะไรนะครับ
หัวหน้าไล่ออก
หัวหน้าให้ลาออกแล้ว แล้วจะเอาอะไรกินครับ อ๋อรวยอยู่แล้ว
พี่กิตไหมวันนี้พี่กิตไหม แน่ 2025 เฮียกิตมาครับ 3 วิ น้องปิงไง3 วิ ไม่ต้องพูดคำนี้ต้องพูดบอกว่านับ 1 ถึง 5ให้มีนทำท่าหล่อ 1 2 3ยังไม่ออก
รออยู่แล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวมีนับถึง 5ปุ๊บให้มีนนี่นะให้มีนแบบทำท่าหล่อ 1 2ยังไม่บอกเลย ขอบคุณนะที่มุกแบบทำให้มันไม่แห้ง ขอบคุณ
ขอบคุณที่ support
เฮ้ย
อะไรนะครับ อะไรเบาครับ
ไม่ได้รับ เพราะว่าหล่อแล้ว
เนี่ยผมเพิ่มไม่ได้แล้ว
ได้
ได้นะ
ได้นะ ได้กลิ่นเหมือนหมูกระทะเลยอ่ะ
โอ้จมูก
น่าจะหิว น่าจะหิวอ่ะ
ไม่หิวไม่หิวแต่กินเหมือนนะ หรือว่าแฟนคลับไปกินหมูกระทะมาเหรอ จริงเหรอผมจบแล้วใช่ไหมม.6 แล้วครับเสร็จยัง อ๋อ โอ้ มันจะมาแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรอ โอ้โห ชิดแบบมามะ ครับ ผมสลักโซ อะไรนะ ไม่ว่าอะไรหรอ แต่ว่ารักคุณไง รักคุณ ไม่ใช่เหรอแล้วต้องอะไรต้องแบบรักอะไรรัก อะไร เดี๋ยวมันจะชีเสิร์ฟนะ ชีเสิร์ฟ นะ อ้าวพูดแล้วนะ พูดอีก กินแต่มักมัก อ้าว อ๋อ น่าจะประมาณช่วงต้นเดือนครับ ได้ครับขอบคุณครับ นี่เหรอ นี่ เขาถามว่าชอบ
จะล้ม
ดำแดงครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
หันกลับด้านปะ
วิดีโอนะครับส่งเสียงกรี๊ดกร๊าดได้ ทำไมเป็นแบบนี้ มันเป็นอะไร นั่นน่ะสิ ดับเลย ผมว่ากินหมูดิ
เอาไปไว้ไหน
ขยับเหรอ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ ฮะ อะไร ไม่ได้ทำ ทำไมหรอ
พี่บังไหม
แน่ เพื่อนชื่ออะไร
น่ารักมาก น่ารักสุดๆ ปีส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บ
ขอให้คนผ่านได้นะครับ
เดี๋ยว
แปด ไม่มีอ่ะ
มีจะได้บัตรไหม จะได้บัตรแล้วมีจะได้บัตรไหมล่ะลูก
ไปขยับขยับ
เพื่อนชื่อเพื่อน
จะเอายังไงหนูเอาเลยลูก
ยืนห่างเหรอ ทำไมหรอ
ล้มล้มลื่นบันไดครับ ลื่นบันไดครับ
อ๋อสะดุดบันได
ใช่
อ๋อแล้วก็ สะดุด
สะดุดล้มเข่าลงลูก
แล้วก็ตกหลุมรักผม
เออ หายเจ็บเลย
อ๋อ ตัวตรง 8 8 8 เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขยับให้ จะได้เห็นนะนะ
275ได้ ไม่แบ่งหรอกเราจะแปดอย่างเดียว ไม่แบ่งไม่ต้องแบ่ง เอาไปซื้อบัตรแฟนมีนะ จีบได้สิโตแล้ว20บรรลุนิติภาวะ เราอะไร เราอะไรเอาบ้านหนึ่งหลังรถหนึ่งคัน แล้วก็ กินฟรีตลอดชีวิต มีอยู่นะ มีอะไรตรงแถว ไม่เล่นแล้ว ตามได้ คนไหน รู้จักแต่เลกเก้อะ ไม่รู้ เพลง
ผมมาที่ซ้อมแล้ว ซ้อมหน่อย ถามได้นะ
ยังไม่ได้ไป จับมือมีทีนึงได้ ขอบคุณครับผม เดี๋ยว โดนอะไร มือโดนจับไง โอเค
ชน
ครับผม ได้ครับผมขอมีเวลาไปซ้อม ไม่รู้ ไม่ได้ ให้คณะนี้คนเดียว ให้คณะนี้
ถ่ายรูป แต่ล้ม เอ็นดูทีมไฟวันนี้อ่ะ ไปส่องหน้าน้อง ฮะ
ไปยืนตรงพี่งานแล้วให้น้องรักเข้ามา
ไหนแนนอยู่ไหน
ครับผมก็ มาเจอเยอะๆนะ
เวียนหัวไหมทุกคนเดินวุ่นไปหมดเลยเนี่ย
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะซ้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อ โชว์ให้สนุกครับผมครับ แล้วผมก็ขอบคุณครับ มา ต้องไปนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ครับ
ปิงลาไลฟ์บ้านด้วยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ พี่มี บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วน้องไปแล้วทุกคนขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูไลฟ์กันวันนี้ บ๊ายบาย